ถ้าพวกหล่อนเนี่ยแบบผอมเกินไปเนี่ยมันก็โดนผู้ดีถึงมันจะโอเคก็เฮ้อ แต่ถ้าเล่นผอมติดกระโดดอย่างเงี้ยอือหือมันก็โดนทุเรศไปอีกแบบนะฮะเพราะงั้นให้หุ่นพอดีเข้าไว้ผู้ชายเขาชอบกันโอเค
ว้ายเดียนรับมาได้ <laughs> เอ่อคุณโอครับคุณน่าจะรีบเข้ามานะอ่ะอ่ะ อุลตร้าแมนมัน warp ได้ครับคุณโอครับ นี่ครับมันไออุลตร้าแมนมันอยากจะไปตีซอมบี้จะใจจะขาดแล้วครับคุณโอครับมันวิ่งไปวิ่งมานั่นแหละครับวิ่งเข้าวิ่งออกนั่นแหละครับคุณโอรีบมามันอยากจะไปตีซอมบี้ใจจะขาดอยู่ไรหานี่อืมแม่งไปหาเรื่องชัดๆไอชิบหาย ปะโถเอ้ยล้มเลยเห็นไหมไอเชี่ยนี่ ล้มเลยฮะนั่น
ผมเข้าทีพวกคุณคงจบด่านไปแล้ว
กูตายแล้ว กูฆ่าตัวตายแม่งเลยแล้วมันจะไปยังไงทีนี้มันไม่เริ่มใหม่มันไม่มีคนนำแล้วมันก็เดินไปกันเองโอ้โหตายแล้ว
อ่าแล้วมึงรอดูชะตากรรมมัน <laughs> ผู้ว่าตายหมดคงมันจะเลิกกันเองอ่ะมันคงจะเริ่มใหม่
<laughs> แน่ๆมันเดินมันเดินมันเดินไปกันเองฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้ไอ้บอทสามตัวนี้มันจะมันจะรอดไปได้ไหม เรียบร้อย
Okay.
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมมึงลอยงี้บิว โอ้โห แล้วนะถือ sniper ด้วยเอาละเราออกมาข้างนอกกันแล้วครับคุณโอครับเดี๋ยวขอเคลียร์ซอมบี้ทีละอ้า
นำ นำไปเลยครับตอนนี้ผมเผชิญกับความสิ่งที่เรียกว่ากระตุกอยู่ครับ
อีโซอี ถ้ามึงออกไปข้างนอกกูว่ากระตุกกว่านี้อยู่ข้างในก่อน โอ้ยมองไม่อ้าวกูยิงกูยิงเพื่อนอยู่ What the fuck อุ้ย
อ่ะ อ่ะ
มันขึ้นไปบนยอดนั่นนะ โอ้ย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 สับประหลาดสับประหลาด เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาอ้าวอ้าวอ้าวไอ้ไอ้ใครยิงวิทไอ้เฟนซิส ไอ้ มันมาเล่นกูเฉย อ้าวอุ้ยน่ารักเลยอ่ะโอ้โห ทำไมวิชมันน่ารักอย่างนี้ อืม โอ้โหโอ้ต่อไปนี้จะเป็นการเริ่มความสนุก มันจะไป ตีกระจกทำแมวเลยกูหลบในห้องใต้อ่าห้องใต้บันไดนี่น่าจะปลอดภัยโอ้ยข้างบนนี่มารอบทิศแน่นอนชัวร์
อ่ะ
เสียงนี้มันมาอีกแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ไอ้นั่นแต่ไอ้นี่
โอ๊ย ทำไมเสียงมันใกล้วะ ทำไมเสียงมันเหมือนมันอยู่ใกล้ โอ้โห ได้ยินเพลงกันอย่างชัดเจนเลยทีเดียวครับ อุ้ยมาแล้วมาแล้วเอ้าโอ๊กอย่าลงไป นี่เน่ เข้าเข้าเข้ามาเข้ามาเข้ามามา อืม
อ่ะแต่กูอยู่ข้างล่างได้ไงวะ
มึงนี่หนีโอ้ไอ้เหี้ยเพื่อนกู เอาเอาเอายิงไม่ถูกแล้วก็ เฮ้ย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 อย่าขึ้นมาพี่อย่าขึ้นมาพี่อย่าขึ้นมา
อ้าวบ้านไฟไหม้บ้านไฟไหม้
เดี๋ยวบ้านก็ไฟไหม้พอดีเออหลับไปซะเฮ้ยขึ้นมาดิเฮ้ย มึงลงไปทำอะไรเฮ้ย
แต่ นี่หายไปเล่นชายหาด
เฮ้ยมึงจะไปนอนอะไรชายหาดมันเร็ว ขึ้นมามัน จะโอ้โหมึงไปฮิวกันมึงมีเวลาฮิวกันด้วย
อ้าว อีกแค่
ไอ้ มึงก็มายืนรวมกันนี่หมดเลย เฮ้ยอืม มึงหาแอ่งกันสักแอ่งหนึ่งสิ โอ้โหโอเคโอเคนี่แน่ เชี่ยว้าว อย่าออกอย่าออก ลงครับลง อย่าอยู่ครับตอนนี้อยู่ โอ้โหแม่งลงมาไวมาก กระหน่ำยิงกระหน่ำยิง เออเปลี่ยนปืนก่อนเฮ้ยเรือเสียงเรือ เฮ้ยเรือมารับแล้วเรือมารับแล้วพวกเดี๋ยวเราไปแล้ว พี่บอกไปจากที่นี่กันเถอะ
เอาไอ้สัตว์มาทางน้ำได้ไงวะ เดี๋ยว
ระวัง
ไปที่สเตียวมาอะไรอีกอะ
ว้าวลอยอะจมคุณมีความคิดไงกับด่านนี้ครับ
แก
ตามนั้นครับ